เครื่องทำน้ำอุ่นรุ่น SOULMATE หรูหรา เรียบง่าย ทันสมัย เหมาะกับการติดตั้งและใช้งานในห้องน้ำทุกรูปแบบ เครื่องทำน้ำอุ่นรุ่น SOULMATE 3,500 วัตต์ เครื่องทำน้ำอุ่นรุ่น SOULMATE 4,500 วัตต์ หม้อต้มทองแดง ทำความร้อนได้ดี ร้อนเร็ว แข็งแรงทนทาน ใช้งานได้นาน ปลอดภัยยิ่งขึ้นด้วยระบบ Flow and Reed Switch ทำงานเฉพาะเมื่อมีน้ำไหลผ่าน ตัวเครื่องผลิตจากพลาสติก ABS ตามมาตรฐาน UL 94 ของ USA คุณภาพสูง แข็งแรง ทนทาน iSafe ระบบตรวจสอบสายดินอัตโนมัติ มั่นใจได้ทุกครั้งที่ใช้งาน ระบบ ELCB เป็นวงจรอิเล็กทรอนิกส์ตรวจจับไฟรั่ว ตัดไฟได้เร็วระดับเสี้ยววินาที ป้องกันไฟดูดได้แม่นยำกว่า มีปุ่ม test ให้กดทดสอบทุกเดือน Overheat Safety Control Thermostat 2 ชั้น ระบบป้องกันน้ำร้อนลวก ที่อุณหภูมิสูงเกิน 57 องศา และ 90 องศา IP25 Certified โครงสร้างตัวเครื่อง กันน้ำและฝุ่น มาตรฐานสากล ชดสไลด์บาร์เลื่อนปรับระดับได้ พร้อมฝักบัวปรับได้ 5 รูปแบบ ให้คุณเลือกสายน้ำที่ใช่ ในสไตล์ที่ชอบ รับประกันตัวเครื่อง 1 ปี รับประกันชุดทำความร้อน 5 ปี การติดตั้ง การรับประกัน และบริการหลังการขาย การบริการติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นโดยช่างผู้เชี่ยวชาญ ตรวจสอบว่ามีศูนย์บริการที่น่าเชื่อถือ และมีบริการหลังการขายที่ดี เพื่อความสะดวกในการซ่อมบำรุง และการใช้บริการ